ก็ถือว่าเป็นปีที่ 7 ของการทำโครงการมาต้องบอกว่าแน่นอนในเรื่องของความเป็นครูโค้ชนะคะข้อแรกเลยคือส่วนที่เป็นทั้งไม่ใช่แค่ศักยภาพแต่เป็นน้ำใจ หรือเป็นจิตใจที่เป็นสาธารณะจริงๆของผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทจดทะเบียนจากบริษัทตลาดหลักทรัพย์ MAI เนี่ยเป็นหัวใจแรกเลยที่สำคัญที่ทำให้ยิมเนี่ยประสบความสำเร็จหรือเป็นเสน่ห์ของยิมนะคะประการที่ 2 ก็คือ Social Enterprise หรือว่าผู้ประกอบการทางสังคมที่เราคัดเข้ามาในแต่ละปีเนี่ยมีความตั้งใจนะคะต่อสู้มี empathy ถ้าเป็นในเชิงศัพท์เทคนิคหรือว่ามีความมุ่งมั่นนะคะที่จะ เดินทางสู่เส้นทางการเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคมอย่างแท้จริงนะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายนะในช่วงที่เราพบว่ามันมีทั้งวิกฤต ทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ มีทั้งวิกฤตทางด้านของสิ่งแวดล้อมหรือสังคมเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยประการที่ 2 คือตัว Social Enterprise เหล่านี้เนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างมากนะประการที่ 3 ก็คือว่าเรามีพันธมิตรที่เรียกว่า Unlimited Alliance เลยนะคะต้องผูกบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยมีพันธมิตรเข้ามาที่จะอาสาช่วยนะคะช่วยอย่างจริงจังหมายถึงว่าช่วยให้เกิดธุรกิจขึ้นได้นะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้มีทั้งบสยนะคะตัวสสสแล้วก็ ตัว PwC นะคะซึ่งเข้ามาเนี่ยทำงานกับเราอย่างจริงจังเพื่อที่จะช่วยปิดจุดอ่อนในด้านการเงินหรือว่าระบบหลังบ้านของตัว Social Enterprise นะคะส่วนที่ 4 ก็คือแนวทางในการที่จะจับมือร่วมกันนะคะความสัมพันธ์หรือคุณค่าร่วมนะคะอันนี้เป็นหัวใจอีกหัวใจหนึ่งนะที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ของยิมว่าคุณค่าร่วมระหว่างตัวผู้ประกอบการและผู้ประกอบการทางสังคมเนี่ยเป็นพลังสำคัญจริงๆที่ทำให้เราจับมือเดินกันไปนะคะไม่ได้เป็นลักษณะของโปรแกรมระยะสั้นแต่เป็นโปรแกรมระยะยาวที่หลังจากนั้นเนี่ยเราขยายผลนะคะแล้วก็ร่วมกันสร้างผลลัพธ์ทางสังคมสร้างความเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาผู้เปราะบางผู้ป่วยจิตเวชแก้ไขปัญหาเรื่องการเกษตรหรือว่าแก้ไขปัญหาในเรื่องของฝุ่นควันหรือว่า วิกฤตต่างๆที่ผ่านเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย จากยิมแล้วเนี่ยเราถือว่าเป็นการทำงานต่อยอดร่วมกันนะคะไม่ใช่แค่กับ พี่ๆบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ MAI แต่หมายถึงตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะซึ่งเราทำงานในเชิงของการทำแพลตฟอร์มนะคะที่จะ ทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ต่อยอดการแก้ไขปัญหาสังคมไปอย่างต่อเนื่องค่ะ